นี้บริษัทส่งไปเรียนอะไรครับผม
ไปเรียนที่เกษตรมหาลัยเกษตรศรีราชาครับผม
เป็นโปรแกรมต่างๆครับที่ใช้ในการเขียนแบบเรือเช่นพวก Maxsurf พวก ANSYS ครับ X4 อะไรพวกนี้ใช้จำลองในการเขียนแบบเรือต่างๆเป็น มีเรือสองอย่างก็คือเรือนี่เรือยอชต์กับเรือสินค้า แล้วก็มีใบจักรที่เราวาดไป
ว่าจากของเรือที่ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
Popular Shark ครับพี่
Popular
เอาราชา
Popular Shark เฮ้ยมึงสองคนในที่เดียวกันปะเนี่ย
ไม่บ้านคนละที่
ใช่ปะ ของมึงเรือต่อไอ้นี่เรือแจวหรือใคร
แกโซ่เดียว
โอ้ลูกพี่กูตัดเมื่อยแน่เจอแบบเนี้ย
ไม่สนใจหรอกอยู่ในห้องอะพอห้องพี่ไปดูผู้หญิงกันเถอะพี่
โอ้กูว่าแล้วเฮ้ยกูว่าแล้วกูว่าเนี่ยไม่สนจริง
โอ้พี่ <coughs> คิดดีไม่ได้เลยภาพเนี้ยซ้ายขวาเนี่ย
เขาตัดลง TikTok ไว้คีมีโนโต้คือนะคือเด้อ
แล้วมีแค่จูบกันสองคน
ไม่แล้วเขาก็เอาเนี้ยลงไอ้ที่เราคุยไปพัดมือเขาตัดออก
ปีวันนี้โปรแกรมอะไรเนี่ย
โปรแกรม Rhino ครับพี่
อ๋อ ใช้เขียน 3D เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับพี่ครับ แล้วก็ เฟรมที่24แล้วก็ตัวส่วนเฟรมสุดท้ายก็คือตัว ปิดท้ายครับผม
แต่ตอนเรียนเขาไม่ได้ให้วาดเรือสองท้องใช่ไหม
ครับส่วนใหญ่เป็นเรือท้องเดียวครับ
แล้วต่อไปก็เป็นชั้น main deck
ปิดเป็นเด็กแล้วเออนี่ไงเป็นเรือละ
ครับผมเป็น main deck
เจ๋ง
เก่งครับคือต่อไปเป็นการขึ้นเก่งของแบบที่หนึ่งนะครับของเรือที่เราทำ
ตั้งคิดหลังคาอยู่
หลังคา
จะบอก rooftop หรือเปล่า
เออ
หรืออะไร
อ่า
แบบที่หนึ่ง
อ๋ อ
อ๋อ
มีหลายแบบ
มีหลายแบบก็ที่เราทำก็คือมีอยู่สามแบบครับผมแบบอันนี้คือแบบอันนี้คือแบบแรกที่เราทำนะครับ
Yeah อ่าเนี่ย render สวยว่ะ รถสปอร์ตไหมป่ะ แค่นั้นแหละถูกเลย
เอาซูมเลยครับพี่
อันเนี้ยน่าจะใกล้เคียงของจริงที่สุดละ
มีเพราะแบบว่ามันพอเห็น 3D แล้วมันเข้าใจในการประกอบมากขึ้นนะ แบบว่าเขาได้เห็นมุมมองมากขึ้นว่ามันต้องเข้าแผ่นตรงไหนหรือว่าแผ่นนี้ต้องประกอบตรงไหนอะไรเงี้ยได้ง่ายกว่า
ใช่แล้วก็ผมคิดว่ามันสามารถแก้สมมุติถ้าเราเกิดปัญหาหรืออะไรเงี้ยเราสามารถแก้จุดเป็นจุดๆได้เพื่อประหยัดค่าต้นทุนค่าใช้จ่ายสมมุติถ้าเราเกิดแบบไม่พอใจ จุดนี้นะพี่ผมก็สามารถเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หรือเปลี่ยนแบบใหม่ให้มันได้งานที่ดีขึ้นกว่าเดิมอะครับ
ทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นเวลาเราประกอบเวลาเราต่อเรืออย่างเงี้ยคือเราจะได้มีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็จะมาพูดคุยมาแก้ปัญหาก่อนที่เราจะไปทำจริง
โอเค